สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ จะพาสามีมาเรียนพูดภาษาโคราชเนาะจ้ะ ภาษาโคราชก็จะพูด แบบ ออกแบบแข็งๆจักหน่อยจ้ะ เนาะเป็นภาษา แต่บางพื้นที่ก็ พูดไม่ค่อยเหมือนกันเป๊ะๆเนาะจ้ะ เริ่มคำแรกกันเลยเนาะจ้ะคำว่า ไปไหน
ไปไหน
ไม่ไป ไป
ไป
ไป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  ไปไหน ไปไหน
<laughs>
ดูปาก ไปไหน
ไปไหน
ออกกรุงเทพเหมือนกันคำแรกผ่านไปจ้ะ
ไปไหนไม่รู้ไปใส่
ไปไม่ใช่ไปไปไหน
ไปไหน
อันนี้ที่บ้านฉันพูดแบบนี้เนาะ ไปไหนบางคนก็จะพูดแบบไปไหน แบบนี้
บอก ไปใส่นั่นดีกว่า
<laughs> คำที่สองหิวเข่าหิวเข่า
หิวข้าว
เมื่อวานก็พูดไปแล้วจ้ะสอนให้พูดหิวเข่า
หิวข้าว โอ้ยสังวะ
<laughs>
ตายตายวันนี้ตาย
ไม่ได้ ไปที่ไหน
ที่นี่
อึงอ่างเอาสัตว์บ้างอึงอ่าง
อืม มาไม่ออก
ไม่ออกเอาอะไรอ่ะไม่ออกอึงอ่าง
อ่าง
แล้วก็กบ
<laughs> กบ
<laughs> เออกบ
กบ
แล้วก็
ฟรอก
<laughs> หิวข้าวไหม
พอ
มันเที่ยงแล้วไม่ใช่นี่
ไม่กินแล้ว
ทำไมไม่กิน
1 ปีไม่ได้กินอะไรพอแล้ว
กินจนอ้วนกินจนหนาบานเมื่อละจ้ะทุกคน เนาะอยู่แต่บ้านหาแต่ของกิน ไปเที่ยวก็ไม่ได้
ไปเที่ยวไปทำอะไรไปกินข้าว
ได้ออกไปเพิ่งได้ออกไปเมื่อวานนี้ไปกินซูชิกับท่านเหมือนแฟมิลี่ไรเตา
อืม กินอะไรแครอท
ดู เล่นใหญ่เลย
อืม
ขอบคุณท่านหมื่นแฟมิลี่จ้ะที่พาไปเลี้ยงซูชิเมื่อวานเนาะจ้ะ กินจนอิ่มจนจุกเลยจ้ะ เอื้อยนกก็น่ารักจ้า เป็นคนที่อารมณ์ดีจ้ะ น่ารักทั้งสองคนเลยจ้ะทั้งเอื้อยนกแล้วก็ท่านหมื่นแฟมิลี่ เนาะ ขอบคุณท่านหมื่นแฟมิลี่แล้วก็เอื้อยนกเนาะจ้ะ ขอให้ ครอบครัวของท่านหมื่น มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองเนาะจ้ะ เอาคำสุดท้าย คำสุดท้าย รักฉันไหม เอาพูดก่อนโล
รักคุณมากๆ
จริงเหรอ เพื่อนๆเป็นพยานเลยนะ บอกแล้วนะ
<laughs>
<laughs> ฝากเพื่อนๆทุกคน กดไลค์ กดติดตาม ให้ช่องเล็กๆ ช่อง DARIKA Channel ด้วยนะคะทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะ บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs>